แฟนตัวจริง
กลับมาอยู่กับฟอร์จูนกับพี่ไม้นะคะกับช่วงนี้เลยแฟนตัวจริง
แฟนตัวจริงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามารับสายผู้โชคดีกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลของเราไปแบบง่ายๆนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อปุ้มค่ะ
คุณปุ้ม
คุณปุ้มคุณปุ้มโทรจากจังหวัดอะไรครับ
สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยนะครับผมคุณปุ้มคุณปุ้มดูดูแฟนทีวีของเราบ่อยไหมฮะ
สุโขทัยนะคะ อะไรค่ะ
ดูทุกวันเลยค่ะ
ดูทุกวันเลยใช่ไหมครับผม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
รับไปเลยดีกว่านะครับผมของรางวัลของเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใบใบใบคุณปุ้มใบคุณปุ้ม
ไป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 โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นคุณปุ้มครับพร้อมที่จะฟังเสียงปริศนาของเราหรือยังครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
ไอ้ปอเสียงทองเนี่ยนะมันชอบทำอะไรกวนใจฉันจริงๆเลย
นี่นี่อันนี้เอ่อเฮียอะไรนะจากค่ายยีเลมเลม
เฮียอู
เฮียอู
ออกเสียงให้ชัดนะไม่งั้นเดือดร้อนนะ
เฮียอู ครับแค่ชื่อก็ตลกแล้ว
รวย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 
โอ้โหอยากจะบอกว่าสองหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าคนหนึ่งนี้ภาคกลางเลยนะคนหนึ่งนี้ภาคใต้เลยนะบอกงี้ละกันนี่ใบ้สุดๆแล้วนะคะแต่ว่าเรามีช้อยให้ด้วยนะคะระหว่างข้อหนึ่งเลยค่ะเป็นพี่อ๊อฟศุภณัฐนะคะกับพี่นายสน
เอาละฮะ อ่า แล้วก็ เอฟ สอง ไม่ใช่ เอฟ สอง แล้วก็ช้อยที่สองนะผมเป็นพี่โกไข่กับนายสนนั่นเองครับผมคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย
ค่ะ
ข้อสองค่ะ
ข้อไหนนะขออีกทีข้อไหนนะไม่ได้ยินเลย
อ่ะให้อีกทีอ่ะ
อะไรนะครับ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองแล้วครับ
ข้อสองนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ
ไอ้ปอเสียงทองเนี่ยนะมันชอบทำอะไรกวนใจฉันจริงๆเลย
นี่นี่อันนี้เอ่อเฮียอะไรนะจากค่ายยีเลมเลม
เฮียอู
เฮียอู
ออกเสียงให้ชัดนะไม่งั้นเดือดร้อนนะ
เฮียอู ครับแค่ชื่อก็ตลกแล้ว
รวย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 
คุณปุ้มค่ะ เราพยายามจะให้คุณปุ้มนะแต่คุณปุ้มมั่นใจในคำตอบนะไม่เป็นไรนะคะโอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโหเสียใจแทนด้วยนะครับเสียงแบบ
ค่ะโอ้สวัสดีเลยนะ คุณปุ้มอุตส่าห์ดูทุกวันน่ะ
เสียงเศร้าเลยอะ
ไม่เป็นไรนะคะโอกาสหน้ามาเล่นเกมกันใหม่นะคะ
นะฮะ